พาพี่หมีพี่ขาวมาอาบน้ำมาเล่นน้ำช่วงนี้น้ำเยอะพี่หมีเร็ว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  ไปเล่นน้ำกัน ช่วงนี้น้ำล้นถนนค่ะล้นเยอะมาก ล้นทุกวันนะคะน้ำขึ้นทุกวัน ก็เลยวันนี้จะมาล้างรถด้วยพาพี่หมีพี่ขาวมาเล่นน้ำโหมีปลาด้วยโหปลาตัวใหญ่เลย <laughs> ปลาตัวใหญ่เลย นู่นค่ะนี่ท่วมแล้ว ล้นแล้วค่ะล้นแล้ว ดูฝั่งนี้ก็เยอะแล้ว นู่นค่ะคนเยอะเลยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะคนเยอะมากเลยค่ะนี่ ล้นหมดแล้ว น้ำปล่อยมาเยอะค่ะ นี่ค่ะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนก็เลยพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำคลายเครียดกัน <laughs> เหมือนเราค่ะเรามาล้างรถด้วยพาพี่หมีพี่ขาวมาอาบน้ำ นี่ น้ำเยอะก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะล้างรถ เหมือนของหนูแหละในรอบ1 เดือนใน1 เดือนหรือ2 เดือนนี่แหละ <laughs> นี่เดี๋ยวดูพี่หมีย่องน้ำนะ ขี้เดียดน้ำตัวนี้กลัวน้ำ เอา โอ้โห นอน นนค่ะคนเล่นน้ำเยอะเลย รถเยอะมากเลย มาล้างรถด้วยเล่นน้ำด้วยแล้วก็ปิกนิกกันด้วยค่ะ อ้าวนึกว่าใคร <laughs> อ๋อยายแกเลี้ยงวัวเอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละไม่มีคนดีโอ้โหรถยังแรง <laughs> รถลุงก็ยังแรง <laughs> ไปเลยจ้า <laughs> ถึงแล้วตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเอาหมามาอาบด้วยเราก็อยู่แค่นี้ก็พอ เป็นไงคะน้ำเยอะมากเลย นี่มันล้นขึ้นมาบนถนนค่ะน้ำล้นขึ้นมาบนถนนหมีขาวเล่นน้ำเร็ว เอ้า กลัวกลัวน้ำกลัวน้ำ หมีมาหลบรถหน่อยเร็ว วันนี้วันอาทิตย์ค่ะน้องๆก็เลยเยอะหน่อย น้องมาเล่นน้ำเอาบักหมีมาอาบน้ำด้วย <laughs> นี่ เอาหมีอาบน้ำก่อนเลยแล้วค่อยล้างรถนี่ ไปยืนตรงรถก็ได้ได้เกาะรถด้วยไม่ไปไหน <laughs> รถข้างหลัง รถเยอะค่ะช่วงนี้ มีรถมามี โอ้ยขาวกลัวน้ำนี่ตัวนี้กลัวน้ำค่ะตัวนี้กลัวน้ำเดี๋ยวแกล้งมันก่อน เออ <laughs> แกล้งไอ้ขาวก่อน <laughs> ไอ้ขาวกลัวน้ำ <laughs> ดูหมีอาบน้ำนี่เกลือ ไอ้ขาวกลัวน้ำวิ่งหนีก่อนเลย นี่เสียงเป็นพันทะเลเลย โห บ้านเราก็มีทะเลนะคะ บ้านเราก็มีทะเล พี่ไม้มีทะเลด้วย มีทะเลเดี๋ยวมาดูน้ำตกกันนะคะนี่ น้ำตก อันนี้น้ำล้นถนนออกไปแล้วค่ะ โหสวยงามค่ะ นานๆทีจะเห็นต้องบันทึกเอาไว้ก่อนต้องบันทึกไว้ก่อน น้ำขึ้นทุกวันค่ะ เพราะว่าทำไมถึงรู้ว่าน้ำขึ้นทุกวัน เพราะว่ามาเกี่ยวหญ้าให้หนูทุกวันก็จะเห็นน้ำขึ้นอยู่ตลอด นี่พี่ขาวกลัวน้ำ พี่ขาวกลัวน้ำไหล <laughs> มานะคะ ใครอยากเล่นน้ำรีบๆมาเลย ช่วงนี้น้ำเยอะขึ้นทุกวัน แกไอ้ขาว เออ <laughs> ไอ้ขาวกลัวน้ำ <laughs> ขาวมานี่ ขาวมา <laughs> ขาวกลัวน้ำ รถมาแล้วรถมาแล้วหลบรถก่อน นี่หมีรอก่อนหมีต้องอาบน้ำนู่น นู่นไอ้ขาวตื่นขาวตื่น ขาวตื่นรถ ขาวตื่นรถแน่น โหน้ำจะตอนนี้ทุ่งนากัน บนถนนจะเป็นเส้นน้ำจะเป็นเส้นเดียวกันนะคะ น้ำเยอะขึ้นทุกวัน <laughs> ไอ้ขาวกลัวน้ำ ขาวมานี่ ไปใหญ่เลยหนกขาวไปใหญ่เลยนุ่น ขาวตื่นน้ำ เอ้า นูนเด็กๆมาเล่นน้ำกัน ตอนนี้นี่ก็น่าจะประมาณเที่ยงค่ะ เด็กๆเริ่มกลับแล้ว แดดเริ่มออก นานๆทีจะมีน้ำทะเลให้เล่น นู่นค่ะ ล้นเป็นทางเลย พี่หมีอาบน้ำเสร็จแล้ว นกเอาอะไรอาบให้หมียาสระผมใช่ไหม เอาเหรอแชมพูหมีมันไม่ค่อยนี่แล้ว เดี๋ยวล้างมอไซค์ต่อ พี่หมีอาบน้ำเสร็จแล้วไปแล้ว ขาวกลัว <laughs> ขาวกลัว <laughs> ไอ้ขาวมันไม่กล้าไม่ชอบอาบน้ำรู้เป็นอะไรมัน เวลาลงน้ำมันก็กลัวว่ายน้ำไม่แข็งแรง แต่พี่หมีเขาชอบว่ายน้ำ นู่นขาวลงไปนู้นแล้วกลัว เดี๋ยวไปช่วยกันล้างรถก่อนนะคะ เนี่ยรถพ่วงค่ะรถแว้นนู่นวัยรุ่นมาอีกแล้วทยอยมาเรื่อยๆค่ะ นานๆจะมีน้ำให้เล่น ว่าไงพี่หมี เย็นยัง เย็นยังฮะ โอ๊ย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  รอยัง พี่หมีรอยัง เอาไอ จะไปไหนล่ะพี่หมีจะไปไหน ไอ้ขาวมันกลัวไอ้ขาวมันไปแล้ว นู่นพี่หมีไปดูไอ้ขาวแล้ว ขาวกลัวใหญ่เลย <laughs> นู่นเป็นน้ำทะเลไปเลย ฟังเสียงค่ะเสียงดังมากเลย มาค่ะมาพักผ่อนกัน สดชื่นสดชื่นค่ะน้ำเยอะ มาเล่นน้ำ แน่สูงมากเลยน้ำระดับน้ำ นี่ เลยตาตุ่มหนูอีก ยังมีจุดสูงกว่านี้อีกนะคะยังมีน้ำเยอะกว่านี้อีก นี่ไหลลงวิ่งนาแล้ว ไหลลงทุ่งนา นู่นข้ามฝั่งมาจากฝั่งนู้นค่ะข้ามถนนมาเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ทุ่งนากลายเป็นน้ำแล้ว นูนขาวอยู่นู่นขาวกลัวน้ำ น้ำใสค่ะน้ำใสน่าเล่น นู่นขาวไม่ยอมมาเลยขาวกลัวหลาย <laughs> ไอ้ขาวกลัวน้ำ พี่หมีเดินตาม พี่หมีงงอะไรล่ะ นู่นนู่นขาวมาแล้วขาวมาแล้วเฮ้ยรถมา <laughs> มี <laughs> เอามาล้างรถแล้วก็พาลูกหลานมาเล่นน้ำ <laughs> ขาว <laughs> เดี๋ยวไอ้ขาวก็ชอบเล่นแน่เลยเนี่ย <laughs> มีหมุนฟรีคิกด้วยหลบน้ำ <laughs> รถไม้ขาว ขาวกลัวน้ำ จ๋า ไปได้จ้า เอาไอ้ขาวเล่นน้ำขาวเล่นน้ำ พี่นกล้างรถจะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปช่วยพี่นกล้างรถก่อนนะคะ วันนี้หนูอัปเดตนะวันนี้นะคะ น้ำอยู่ระดับนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดน้ำขึ้นเยอะก็โดนอีก เดี๋ยวหนูจะอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะ ว่ามาเล่นน้ำถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากมาพักผ่อนเล่นน้ำเหมือนทะเลเลยพาลูกพาหลานมานะคะ ปิกนิกครอบครัวก็มาได้เลยนะคะ พิกัดตำบลลังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ หลังวัดบ้านพุษา มีลบรถแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ